นี่หลายคนรอคอยคู่จิ้นนะอย่างสาวเบลล่าแล้วก็หนุ่มเจมส์จิรายุนั่นเองค่ะ
ครับผมนะเรียกได้ว่าปีนี้ช่อง3มาไม่ได้มาเล่นๆครับผมนะแน่นอนครับผมนะแค่เปิดศักราชมาใหม่เลยเนี่ยก็เป็นการเสิร์ฟละครหวานนะที่เป็นของขวัญให้กับแฟนๆละครได้กลับมาฟินกันอีกครั้งตั้งแต่ต้นปีซะแล้วนั่นเองครับกับการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งของคู่จิ้นคู่ขวัญของเรานั่นก็คือจิรานีอย่างเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขนั่นเองครับกับสาวเบลล่ารานีแคมเปญกับละครหวานชวนจิ้นเรื่องประดิษฐ์วรัตดานั่นเองครับผมความหมายของเขานั่นก็คือภรรยาที่ซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อสามีจากบทประพันธ์ของคนเขียนก็คือสรานจิตนั่นเองครับที่ได้พี่คิงสมจริงศรีสุภาพครับผมบอสใหญ่แห่งค่าย Good Feeling นั่นเองครับมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับแสดงผู้กำกับการแสดงด้วยตัวเองด้วย
ครั้งนี้นะคะยังได้นักแสดงรุ่นใหญ่มาร่วมสร้างสีสันนะคะ อย่างเช่นพี่แหม่มจินตลาสุขพัฒน์ของเราพี่ต่องสาวิตรีนะคะพี่กบทรงสิทธิ์พี่ท็อปดารณีนุชพี่อีทรอนด้วย
โอ้โห
พี่ต๊อกสุภกร
โอ้โห
พี่ใหม่ณัฐฐาลอย
โอ้โห
โอ้โหเยอะมากจริงๆอ่ะ
บิดอันนี้คือตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
โอ้ยแค่รุ่นใหญ่ก็คุ้มแล้วเนี่ย
นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีนักแสดงคุณภาพอีกครับข้างเลยครับไม่ว่าจะเป็นคุณมิ้นท์ณัฐวรานั่นเองครับคุณบอลอัศนัยครับผมคุณกิตนะคุณกิตกฤษนั่นเองครับคุณดาริ่งนะคุณดาริ่งอารดาครับคุณดาวพิมพ์ทองคุณเอพศินคุณเบส วิชัดยุทธนั่นเองครับผมและอีกมากมายด้วยครับ
สำหรับละครปดิวรัดาเป็นเรื่องราวปมปัญหาจากพันธสัญญาในอดีตนะคะที่หนุ่มสาวคนสองคนต้องมาใช้ชีวิตคู่กันนะคะฉันสามีภรรยา รินรพีรับบทโดยราณีคำเปนหรือว่าสาวเบลล่าเนาะ
ครับ
หญิงสาวที่ต้องการเพียงเพื่อ ตอบแทนผู้มีพระคุณค่ะจึงจำยอมสวมรอยเป็นเจ้าสาวแต่งงานกับสรันนะคะรับบทโดยหนุ่มเจมส์จิรายุนั่นเองปลัดหนุ่มรูปงามที่มีหัวใจเย็นชาเพราะว่าบอบช้ำจากความรักเก่า
ครับ อ๋อนะแม้ทั้งรู้ทั้งรู้ครับผมนะว่าถูกครอบครัวของเจ้าสาวสลับตัวย้อมแมวมาขายแต่เขาก็ตั้งใจที่จะไม่คืนเจ้าสาวคนนี้ให้ใครเลยเพราะว่าด้วยความใกล้ชิดทำให้เขานั้นประจักษ์ถึงความงดงามและก็ความเพียบพร้อมของหญิงสาวผู้ที่เป็นภรรยาความรักของเขาและเธอ จึงค่อยๆนะก่อตัวขึ้นอย่างแผ่วเบาครับผมทว่าความรักมักจะพบกับการทดสอบต่างๆมากมายเมื่อดวงสว่างครับผมหรือว่ามิ้นท์ณัฐวราครับนะคนรักเก่าของเขาหวนกลับคืนมาโหมไฟเก่าให้คลุเชื้อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในขณะที่เธอนะจะต้องเก็บความรู้สึกผิดกับความลับนะกับความลับที่เธอได้ปิดซ่อนเอาไว้จนทำให้เขานั้นหวั่นระแวงนะในใจเธอจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์คุณค่าความเป็นหญิงที่จะต้องได้รับจากสามีการยอมรับจากสามีดุจดั่งคำว่าประดิษฐ์วรัตดาภรรยาผู้ซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อสามีนั่นเอง
เมื่อพันธสัญญาในอดีตลิขิตให้สรันและก็รินรพีนะคะต้องยินยอมร่วมชีวิตคู่จนก่อให้เกิดความรักที่งดงามในใจ ที่มาพร้อมกับอุปสรรคอีกมากมายนะคะถาโถมเข้าใส่ ปลายทางความรักของทั้งเขาและเธอจะจบอย่างไรนะคะ มาร่วมพิสูจน์ละครกันได้นะคะ ในละครเรื่องปดิวรัดาทุกคืนวันพุธพฤหัสเวลา 20:20 ทางไทยทีวีสีช่อง 3 และทีวีช่อง 3 33 หรือว่ารับชมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน 3 ไลน์ได้นะคะ ทั้งในระบบ iOS และก็ Android นั่นเอง
Android จะเริ่มออกอากาศเมื่อไหร่ครับน้องโบ
13 มกราคมนี้แล้ว 13 มกราคม 2559 นั่นเอง
รอติดตามละกันเนาะสำหรับปดิวรัดานั่นเองครับเบลล่ารานีเจมส์จิรายุจะกลับมาเปรี้ยงปร้างอีกครั้งหนึ่งในจอทีวีของเราแล้ว